สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเกิดวันศุกร์นะคะ มาดูอันนี้จะเป็นคลิปความรักระหว่าง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักของคนเกิดวันศุกร์จะเป็นยังไง แม่หมอจะดูคนโสดก่อนแล้วตามมาที่คนมีคู่นะคะ มาดูกัน ขอพลังงานของคนโสดนะคะ คนโสดวันศุกร์พวกคุณเป็นกันยังไงบ้าง ดูพลังงานพวกคุณก่อนนะคะ พวกคุณเป็นกันยังไงบ้างคะ มาดูกัน ว้าว อัศวินถ้วยนะคะเอ่อ อัศวินถ้วย ความเป็นนักรักไหมอะคนโสดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้เหมือนแบบว่ามีในเรื่องของความรักเข้ามาพัวพัน ไม่คุณจีบเขา เขาจีบคุณได้นะคะ การเดินหน้าในความสัมพันธ์หรือการเดินหน้าจีบนะ คุณอาจจะเป็นคนที่โดนจีบก็ได้ หรือว่าคุณไปจีบเขาก็ได้ด้วยนะคะ เออ หรือว่าอีกในหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวด้วยนะคะ เอ่อ อ่อนไหว อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนใจดีนั่นแหละนะคะ อืม มาดูต่อนะคะ เก้าดาบนะคะ ไอ้แปดดาบขอโทษค่ะ เอ่อ พลังงานแปดดาบ ความมืดแปดด้าน หรือว่า เอ่อ การปิดกั้นก็ได้ มีคนมาจีบคุณ คุณไม่เปิดก็ได้ หรือว่าคุณไปจีบเขา โดนปฏิเสธมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มันเป็นพลังงานของความล้มเหลว ความผิดพลาด ความทุกข์ใจนะคะ การมืดแปดด้านแก้ไขปัญหาไม่ได้หาทางออกไม่ได้นะคะ เป็นช่วงที่มีปัญหาอยู่นะ อืมหรือในใจของคุณค่อนข้างรุ่มร้อนกระวนกระวายแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูต่อนะคะ สี่ถ้วยหงอยเลย <laughs> ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ความเซ็งความเบื่อหน่าย ความไม่ได้ดั่งใจ ความเศร้าเหงาเหงาเซ็งเซ็งอะไรอารมณ์นี้เลยนะคะ เออ อย่างที่แม่หมอเล่าไปนั่นแหละ บางคนถูกปิดกั้น ถูกปฏิเสธมานะคะเออหรือว่าแปดดาบมันขึ้นมาเนี่ย แม่หมอมองว่าโชคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โชคไม่เข้าข้างนะ มันเป็นช่วงนี้ อ่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดวันศุกร์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน แฮงแมนเลยใบแรก หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า Wheel of Fortune มานะคะ เด็ก เด็กไม้เท้านะคะโอเค อ่า สุดท้ายแล้วโอเค มีเกณฑ์สานความสัมพันธ์แน่นอนจากก่อนหน้านี้ผิดหวังมาโดนทิ้งโดนเทมา คนโสดสำหรับบางคนเพิ่งโสดก็ได้ด้วยนะคะ เออ เพิ่งโสด เพิ่งเจ็บปวด เพิ่งเลิกลา เพิ่งทิ้ง เพิ่งเทกันมานะคะ คุณมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่การได้พบความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยพรหมลิขิตด้วยสิ่งที่มันจะต้องเป็นไปนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ พบกันด้วยพรหมลิขิตหรือสิ่งที่ บุญกุศลหรือบุญและกรรมมันสรรสร้างให้คุณได้มาเจอกันอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือชาวธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่นนะคะเมษสิงห์ธนูนะชาวธาตุไฟนะคะมีเกณฑ์สารความสัมพันธ์มันมี passion มันมีแบบพลังงานมันมีแบบทุกอย่างค่อนข้างที่จะ happy อยู่พอสมควรเลยนะคะเออคุณอาจจะพบรักที่ โดนจิตโดนใจกันตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้นะคะเป็นรักแรกพบอะไรแบบนี้นะคะพอเห็นปุ๊บแล้วมันปิ๊งปั๊บมันเป็นประมาณนั้นเลยด้วยก็ได้นะคะอืม นะ หรืออีกในหนึ่งนะคะเป็นรักที่คุณรอคอยมานานก็ได้ไหมอ่ะเออนะมันก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูพลังงานของคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะไม่อยากรู้นะคนคนนี้เขาเป็นใครมาดูกันนะคะ หนึ่งดาบเดท อ่าราชาถ้วยเก้าดาบ ไพ่พระนะคะอ่า หนึ่งเป็นคนที่ต้องการเอามาเอาชนะใจคุณคนคนนี้นะคะหนึ่งและอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้นะคะหรือว่าเป็นเป็นคนที่เคย มีประเด็นในเรื่องของความรักมาก่อนนะเคยจบเคยเลิกลาเกี่ยวกับความรักอย่างที่บอกพลังงานความเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ เออแต่เป็นคนใจดีนะคะเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะมีประสบการณ์สูงก็ได้ในเรื่องของความรักแล้วเป็นคนใจดีเป็นคนมีเหตุมีผล นะคะ อีกในหนึ่งเป็นพลังงานของคนเก่านะคนเก่า คนเก่าได้กลับมาขอโอกาสกลับมาขออภัยซึ่งกันและกันขอความเมตตาขอการให้อภัยอะไรประมาณนั้นนะจะกลับมาเอาชนะใจคุณจะกลับมาพิชิตใจคุณให้ได้แบบนี้นะคะมีอยู่สองพลังงานอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นชาวราศี มังกรไหมเดทอ่ะพิจิกเดพิจิกนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอย่างที่บอกไปหรือชาวราศีพฤษภ นะคะที่โดดเด่นนะ จะเป็นประมาณนี้มาดูนะคะคนคนนี้มีความเป็นคนต่างชาติได้อย่างที่บอกไปเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนต่างชาติเป็นชาวทางไกลนะคะมาดูซิคุณจะได้คบกับคนคนนี้ไหมนะคะจะได้คบกับคนคนนี้ไหมคะ อ่า โอเค นะคะ มีการแอบมองแอบส่องกันอยู่แล้วนะคะเออเขาอาจจะคอยดูคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้อย่างที่แม่หมอพูดไปตั้งแต่แรกบางครั้งมันเป็นรักที่รอคอย นะคะการรอคอยมาเจอกันเท่านั้นเองนะเขาอาจจะแอบส่องคุณมาได้สักระยะหนึ่งหรือคุณส่องเขาไหมคะนะได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะมันเป็นการเนี่ยมองกันรอคอยกันสุดท้ายมันจะสมหวังสมความปรารถนา ได้มามีการตกลงสื่อสารการเจรจาในเรื่องของความสัมพันธ์การคุยกันแบบนี้เป็นต้นนะคะมีเกณฑ์การได้คบกันนั่นแหละนะความพึงพออกพึงพอใจ นะคะหรือว่าการสมใจปรารถนานั่นเองนะคะ อ่ะมาดูแล้วถ้าเป็นกรณีคนเก่านะกลับมาคุณจะได้คบกับเขาไหมมาดูกันกรณีคนเก่านะ Magician ใบแรกโอสตาร์สุดยอดนะคะได้กลับมาคบกันแน่นอนนะคะมันมีความจริงจังความหนักแน่นความมั่นคงหรือบางคนเคยมีครอบครัวสร้างครอบครัวกันไปแล้วมีลูกด้วยก็ได้นะคะเอ่อมีการเข้ามาเยียวยาจิตใจกันมาเป็นความหวังใหม่ๆให้แก่กันนะคะอืมแบบนี้เป็นต้นนะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่แหละอย่างที่บอกนะคะการได้กลับมาคบกันแน่นอนนะอ่ะมาดูต่อนะคะ การคบกันของคุณและเขาจะดีไหมนะคบกันครั้งนี้จะเป็นยังไงนะแม่หมอดูคนใหม่ก่อนนะคะ อ่ะเอาคนเก่าก่อนก็ได้มานะถ้าเป็นกรณีคนเก่าได้คบกันแล้วนะคะเออได้คบกันแน่นอนนะ สถานการณ์การคบกลับมาคบกันครั้งนี้จะเป็นยังไงมาดูกัน The World Chariot เจ็ดถ้วยสองเหรียญ โอเค นะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่นะมันเป็นการเริ่มต้นเคลียร์ใจกันใหม่แบบนี้ด้วยก็ได้มันมีในเรื่องของความคิดถึงการอยากวนกลับมานะคะเออหรือการเฝ้ามองเฝ้าคอยกันจะวนกลับมาก็ได้ แต่การกลับมาครั้งนี้นะคะมันต้องมีความชัดเจนเออมันต้องมีความชัดเจนมันต้องมีการมาเคลียร์ก่อนหน้านี้แม่หมอไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรกันนะคะแต่ว่ามันมีควีนดาบขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างการกลับมาครั้งนี้ต้องเคลียร์ต้องชัดเจนเราก็จริงจังในความสัมพันธ์ด้วย นะคะ อืม มันก็ยังคงมีความแตกต่างอย่างที่แม่หมอเห็นนะไม่ว่าคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติกันหรือเปล่านะอาจจะเป็นคบกับชาวต่างชาติด้วยก็ได้ซึ่งมันมีความแตกต่างกันแบบนี้เป็นต้น นะคะเออมีความแตกต่างกันถามว่าเป็นปัญหาไหมมันก็ มีนะคะเออชาริออตแบบนี้เกิดขึ้นหรือถ้าเป็นคนทางไกลคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางมาหากันอย่างนี้เป็นต้นนะคะเออได้เดินทางมาหากัน มาดูซิแล้วถ้าเป็นคนใหม่นะคะกรณี คนใหม่นะการคบกันของคุณจะเป็นยังไงจะดีไหมมาดูกันนะคะ สี่เหรียญ The Sun สอง ไม้เท้า เก้าเหรียญสุดยอดมากๆเจ็ดเหรียญโอ้โหฟู สุดยอดสุดยอดจริงๆมีแต่เหรียญขึ้นมาความร่ำรวยความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองคือเรียกว่าเข้ามาเพื่อเสริมบารมีกันชัดๆเลยอะนะคะเข้ามามาเพื่อดันอะเข้ามาเพื่อเสริมบารมีเข้ามาเพื่อแบบเป็นคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีกันแบบนี้เลยนะเข้ามา support ชีวิตคุณก็ได้นะคะให้สุขสบาย สายเปย์ก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนะคะ เอ่อมีในเรื่องของความหึงหวงบ้างแหละนะคะมีสี่เหรียญมีเก้าเหรียญมีหกเหรียญเงินขึ้นมาเต็มเลยมี The Sun ด้วยนะคะเป็นการประสบความสำเร็จอย่างดีงามมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมันเป็นความสดชื่นมันเป็นความชื่นมื่นมันเป็นความเบิกบานมันเป็นความร่าเริงนะคะเอ่อพวกคุณอาจจะสื่อสารกันทางไกลก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวทางไกลอย่างที่แม่หมอบอกนะคะตั้งแต่แรกแล้วถามว่า สถานการณ์การคบกันของพวกคุณดีไหมสบาย นะคะสบายแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากจะบอกพวกคุณอาจจะอยู่กันคนละที่ก็ได้นะอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะแต่มันมีความสุขนะสุขมันกองเงินสุขมันกองทองนะคะ เออเนี่ยที่แม่หมอเห็นนะถามว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นโชคของคุณเหมือนกับว่าการมีคู่ในครั้งนี้มันเหมือนคุณได้รับโชคนะคะเออเหมือนได้รับโชคประมาณนี้เลยมาดูซิว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้ที่ไหนนะคะ จะได้เจอคนคนนี้ที่ไหน ตึกพังเจอแบบฉุกละหุกปุบปับฉับพลันไม่คิดว่าจะได้เจอเลยนะคะ อืมหรือเจอในขณะที่มันมีเหตุการณ์ที่มันชุลมุนวุ่นวายไหมหรือว่า เหตุการณ์อะไรที่มันแบบ เออนั่นแหละชุลมุนวุ่นวายนั่นแหละนะคะหรือว่าสำหรับใครบางคนกำลังมีปัญหาอยู่ก็ได้ด้วยนะคะเออตัวคุณก็ได้อาจจะกำลังมีปัญหาอยู่ก็ได้ทุกอกทุกใจอยู่ก็ได้นะคะสถานการณ์ที่คุณจะเจอกับคนคนนี้ได้ นะอ่ะขออีกใบแล้วกันนะคุณจะเจอกันที่ไหน นั่นไงมีมีเกณฑ์บางคนอกหักมาแล้วคุณก็จะเจอนะคะเออไม่คุณอกหักเขาก็อกหักมานะคะมีมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก็ได้นะคะเนี่ย ใครคนหนึ่งเพิ่งเลิกลาหย่าร้างมาแล้วคุณก็เจอคนคนนี้นะ อ่ะมาดูนะคนคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะมาดูกัน คุณเขามองว่าคุณดื้อนะเขามองว่าคุณเหมือนเด็กๆอ่ะแต่เหมือนเด็กที่เอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนี่คือสิ่งที่เขามองแล้วคุณล่ะนะคะ เห็นคนคนนี้ครั้งแรกคุณคิดแล้วรู้สึกยังไง อ่า justice นะคะอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบหน่อยไหมอ่ะเจ้าระเบียบมีกฎมีเกณฑ์อะไรแบบนี้นะคะชอบความยุติธรรมชอบความถูกต้อง อะไรแบบนี้นะนี่ก็คือสิ่งที่คุณเห็นโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดแม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่นะมา มาดูซิคนมีคู่เป็นยังไง อ่า ขอพลังงานของคนมีคู่มาเลย คนมีคู่ชาววันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่มีคู่พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง อ่าหกถ้วยนะคะ เออหกถ้วย หกถ้วยนี่คือการกลับมาก็ได้ของความสัมพันธ์นะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการได้รับการดูแล การได้รับการเอาใจใส่ การได้รับการช่วยเหลือจากคนที่มีอายุมากกว่าเรา มีประสบการณ์มากกว่าเราแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ หรือการได้รับความรักความอบอุ่นจากคู่ของเราก็ได้นะคะ เออ มาดูต่อนะคะ สี่ดาบนะคะ เออ มันเป็นพลังของความเงียบนะคะ ตัวคุณเอง อาจจะเป็นช่วงที่ต้องการความสงบไหม หรือว่าสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะเงียบเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ค่อนข้างเงียบนะคะ หรือบางคนเจ็บป่วยได้นะ เออ พักฟื้นก็ได้นะ นอน พักฟื้นนอนติดเตียงได้หมดเลยนะคะ มาดูต่อ เก้าดาบนะคะ มีความเครียดเกิดขึ้น มีพลังงานแห่งความเครียด มันมีความเงียบเข้ามา อาจจะเป็นในธุรกิจเงียบไหมนะคะ การเงินไม่กระดิก การเงินก็เงียบ อะไรเงี้ย มันทำให้คุณเกิดภาวะแห่งความเครียดขึ้นมา หรืออาจจะมีในปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเริ่มเงียบก็ได้นะ ความสัมพันธ์คุณเป็นรักต่างวัยก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือพลังงานตัวของคุณ ค่อนข้างที่มันจะเกิดแบบนี้ขึ้นมานะ มันมีในเรื่องของความเครียดความผิดหวังความเสียใจหรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสายตานะ การปวดคอปวดหลังได้นะคะ อาการนอนไม่หลับนอนดึกการตื่นกลางคืนบ่อยๆก็ได้ด้วย หรือเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดเกี่ยวกับสายตานะคะ สุขภาพต้องระวังด้วยเหมือนกันนะ อ่ะมาดูพลังงานคู่ของคุณนะ คนวันศุกร์คู่ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เก้าเหรียญนะคะ ความร่ำรวยเลยแหละ ความมีเสน่ห์ด้วยนะคะ เออ การเงินดีนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะคล่องไม้คล่องมือ หรือว่ามีเงินน่ะ ทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ รวยนะ ประมาณนี้นะคะ สี่คทานะคะ พวกคุณแต่งงานกันหรือยัง ถ้ายังไม่แต่งงานคนคนนี้เขาอยากแต่งงานนะคะ เออ เขาอยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะแบบเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินแบบนี้นะคะ ในเรื่องของบริษัท บางคนทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวบริษัทนะ การเงินจะดีขึ้นแบบมากๆเลยนะคะ เอ่อ จะร่ำรวยด้วยบริษัทด้วยกิจการที่สร้างขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอ้โห สิบถ้วยสุดยอดเขาพลังงานดีมากๆนะคะ พลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งความสมบูรณ์นะคะ พลังงานเนี่ยความรักความเป็นครอบครัวนะ ในเรื่องของการแต่งงานคุณเพิ่งแต่งงานกันหรือเปล่า หรือว่ากำลังมีแพลนจะแต่งงาน แต่ทำไมพอสภาวะคุณดูเครียดจังเลยนะคะ เออ มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ พวกคุณเป็นกันยังไงบ้าง มาดูกัน สองดาบ Temperance หนึ่งไม้เท้า อัศวินไม้เท้า สี่ถ้วย สี่ถ้วยนี่ออกตลอดเลยนะเนี่ย <laughs> นะ มีปัญหากันเหรอ นะคะ มันมีในเรื่องสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องคิดต้องตัดสินใจอ่ะ มันมีความลังเลใจมาตัดสินใจไม่ได้ แต่แม่หมอมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงการเกิดขึ้นนะ เออ ได้เริ่มต้นใหม่ หรือการที่มีความคิดอะไรใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็ได้ด้วยนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์มันมีบางเรื่องแหละที่คุณอาจจะแบบไม่พอใจ หรือว่า ใครคนนึงงอนนะ ขี้งอนว่าเอาใจยากอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคุณก็ได้นะเนี่ยนะคะ มีแต่พลังงานความเป็นไพ่ดาบ ไพ่ดาบเยอะหมายถึงว่าอุปสรรคเยอะนะ อุปสรรคในชีวิตหรือว่าความใจร้อนหรือการมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันมีใครบางคนนะคะ เกิดความเบื่อหน่าย ความเซ็ง ความไม่พึงพอใจหรือไม่ได้ดั่งใจ แบบนี้นะคะ แต่ถามว่ามีการเริ่มต้นความรักกันไหมมีนะคะ passion ยังมีอยู่มากมาย ความรักความแบบ อะไรอ่ะ เออ กระตือรือร้นหรือ <laughs> อารมณ์อะไรอ่ะ นั่นแหละ ก็ยังมีอยู่มากมายนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะปรับกันได้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวมันจะมีการมาปรับกันมาเคลียร์กัน แม่หมอมองว่าอย่างนั้นนะคะ เอ่อ อะไรที่แบบ มันยังตัดสินใจไม่ได้อะนะคะ เออ เดี๋ยวมันจะมีการค่อยๆมาปรับกัน มาคุยกัน แล้วก็ ออกไอเดียนะคะ ออกไอเดียกันใหม่ ค่อยๆช่วยกันคิดกันใหม่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่าเอาแต่ใจนะ อย่าเอาแต่ใจนะคะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา ใครบางคนเอาแต่ใจหรือเป็นคนขี้งอนก็ได้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูสรุปสถานการณ์ความรักของคนมีคู่วันศุกร์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม มาดูซิไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ เจ็ดถ้วย ควีนถ้วยสองเหรียญสามเหรียญ หนึ่งถ้วยสุดยอดมากๆเลยอ่ะความรักของคุณนะคะ เออไม่ว่าจะอะไรนะมันจะเริ่มคุณมีเกณฑ์วาง วางเขาเรียกอะไรนะคิดฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน นะคะเออแบบเนี้ยถ้าทะเลาะกันมีเกณฑ์การวนกลับมาอีกนั่นแหละนะคะแล้วก็มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ความรักค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆเลยนะเออการจินตนาการถึงกันหรือจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องความรักต่างๆนะสำหรับคู่คุณน่ะ นะคะอืมถือว่าแบบมันมีความรัก ต่อกัน มากๆนะ เออมีการ พูดคุย บางคนใช้คำพูดหวานๆหยอดกันไหมอะนะคะใช้คำพูดหวานๆใช้คำพูดแบบ ปรารถนาเออมีแรงปรารถนามีความรักมีคำหวานให้กันแบบนี้ก็ได้นะคะ เออถ้าเกิดว่าทะเลาะกันงอนกันเดี๋ยวมันก็กลับมาดีกันนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะสิ่งที่แม่หมอเห็น นะคะมีความรักความปรารถนาดีต่อกันมีความเข้าอกเข้าใจนะคะ มีเกณฑ์มีบุตรด้วยนะมีเกณฑ์มีบุตรด้วยนะคะ อืมกำลังวางแผนอนาคต คู่คุณนะบางครั้งบางครั้งบางคนนะคะวางแผนอนาคตเกี่ยวกับในเรื่องของการมีบุตรหรือวางแผนอนาคตให้กับลูกอยู่ ได้ด้วยในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของอะไรแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นมานะคะ อืมการได้ข่าวดีนะข่าวดีมีบุตรหรือเปล่านะ โอเคมาดูซิ ขอดูความรู้สึกหน่อยนะคะคู่ของคนวันศุกร์คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณมาดูกัน อ่า เจ็ดไอ้หกถ้วยนะคะคิดว่าคุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนชอบให้ก็ได้นะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือหรือว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญ เออ หรือให้เงินเขาก็ได้นะ <laughs> แล้วมาดูซิแล้วคุณล่ะนะคะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะคะ อ้าวทำไมเป็นห้าเหรียญอ่ะ เออขออีกใบแล้วกันนะ หนึ่งดาบนะคะเออ คุณคิดว่าคู่ของคุณ กำลังลำบากเหรอ <laughs> เพราะว่าคุณช่วยเหลืออยู่นี่ไงเขาคิดว่าคุณเป็นคนใจดีไงช่วยเหลือเขาไงส่วนคุณก็คิดว่าเขาเป็นคนลำบากป่ะ แต่ก็แต่คุณก็คิดว่า ถึงแม้ว่าคู่คุณจะแบบลำบากหรือว่าทำอะไรแบบเนี้ยเออ คุณแต่เขาก็เป็นคนที่ต่อสู้นะเป็นคนที่ต่อสู้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เป็นคนที่ฝ่าฟัน นะคะเออขนาดคู่คุณอย่างนี้เขายังมีพลังงานที่ดีๆเลยนะคะเออ แบบนี้ก็ได้หรือว่าคุณอาจจะมองว่าคู่ของคุณทำอะไรก็ไม่สำเร็จก็ได้ด้วยนะแต่ว่าก็ขยันแต่ก็มีความเพียรที่จะทำให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือสิ่งที่คุณมองความเครียดของคุณคุณเครียดกับคู่คุณเปล่าในที่เป็นแบบนี้ นะคะอะไรประมาณนั้นนะคะเออก็มีความคิดในเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ